โอเคค่ะ เราก็มาต่อกันข้อที่ แปดจุดสี่ นะคะ อ่า ก็คือจะบอกว่าถ้า c มากกว่า ศูนย์ แล้วก็ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี เนี่ย แล้ว A จะน้อยกว่า B เราก็จะมาพิสูจน์กัน อ่ะ เขียนเลยค่ะว่าการพิสูจน์ เราจะกำหนดให้ A B C เป็น เอ่อ เป็นจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็สมมุติ อ่า สมมุติ สมมุติอะไร สมมุติเจ้า c มากกว่า ศูนย์ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ อ่า c มากกว่า ศูนย์ และ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี นะคะ ทีนี้เนื่องจาก เนื่องจากอะไร เนื่องจาก อ่า c มันมากกว่า ศูนย์ ใช่ไหม แสดงว่าถ้าย้ายฝั่งมาลบ อ่ะ c ลบศูนย์เนี่ย แสดงว่า c ลบศูนย์เนี่ยก็จะเป็นจำนวนนับ ดังนั้น อ่า จำนวนนับลบกับ ศูนย์ ก็จะได้จำนวนนับก็จะได้เป็น c ลบศูนย์ เป็นจำนวนนับ จะได้ c เป็นจำนวนนับนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็และ และอะไร และ อ่า อีกตัวนึงก็คือ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี นะคะ หรือในทางกลับกันเราสามารถพูดได้ว่าถ้า เอ ซี น้อยกว่า บี ซี เรียกอย่างว่าก็ เอ่อ บี ซี เนี่ยมากกว่า เอ ซี นั่นเองนะคะ นั่นคือ เขียนด้านล่างนะคะ นั่นคือ เดี๋ยวเราเอาหรือมาไว้ด้านล่างดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป อ่ะ โอเค หรือตรงไหน อ่ะ อ่ะ นั่นคือ คืออะไรคะ ก็คือ B C ลบ เอ ซี เนี่ย อ่ะ ก็เป็นจำนวนนับนั่นเองนะคะ ดังนั้น อ่ะ บี ซี ลบ เอ ซี เนี่ย เป็นจำนวนนับใช่ไหม เราก็เอามาเขียนเลย เท่ากับ อ่ะ ทีนี้เราก็เห็น C อยู่ด้วยกันสองตัวใช่ไหม เราก็สามารถ อ่ะ ดึงออกมาก็ใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ ก็จะได้เป็น B ลบ A คูณกับ C แสดงว่า ถ้า b ลบ a เนี่ย แสดงว่า b ลบ a เนี่ยเป็นจำนวนนับ ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็จะตรงกับสมบัติไตรวิภาคข้อที่สองนะคะ ก็คือ b ลบ a เป็นจำนวนนับนะคะ ก็ตรงกับสมบัติไตรวิภาคข้อสองนะคะ เราก็สามารถดูได้นะคะ ต่อมาก็เราก็สามารถสรุปได้แล้วนะคะว่า ดังนั้น b มากกว่า a หรือในทางกลับกันก็คือ a น้อยกว่า b ถ้าตัวมากมาลบ ถ้า b มากกว่า a อ่ะ ก็แสดงว่าตัวมากมาลบใช่ไหม แสดงว่าเราก็จะสรุปได้แล้วนะคะว่า สรุปว่า ถ้า c มากกว่าศูนย์แล้ว เอ ซี น้อยกว่า บี ซี แล้ว A จะน้อยกว่า B นั่นเอง อ่ะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการพิสูจน์ในข้อที่ แปดจุดสี่